อย่าล้อเล่นกับชีวิตประจำวัน ถ้าคุณอยากมีอนาคตที่ดี โอ้คำนี้ผมชอบมากผมเจอมานะ เออมันเรื่องจริงนะ การที่คุณล้อเล่นกับชีวิตประจำวันคืออะไรครับ ก็คุณล้อเล่นคุณไม่ได้เอาจริงเอาจังกับชีวิตประจำวันนะครับ คือในทุกๆวันที่คุณตื่นขึ้นมาหรือทุกวันในวันที่คุณทำงานเนี่ย ถ้าคุณล้อเล่นเมื่อไหร่นะ อย่างที่ผมอธิบายไปเคยอธิบายไปว่าเราไม่ควรล้อเล่นกับชีวิตประจำวัน ถูกต้องไหมเราควรจริงจังกับชีวิตประจำวัน หรือว่าเราควรทำตัวเองให้มีค่ากับชีวิตประจำวันนะครับ อนาคตมันจะได้สดใส การล้อเล่นกับชีวิตประจำวันมันมีหลายแบบ มันอาจจะเป็นการนั่งมึนๆนั่งซึมๆ ปล่อยให้เวลามันผ่านพ้นไป เดี๋ยวก็ย้อนมาอีกว่าออมเงินออมทองได้ ออมเวลาไม่ได้อีกนะครับ เวลาเป็นสิ่งที่เสียไป ผมเองเนี่ยจะไปให้เป็นคนที่ให้การสำคัญกับเวลามากที่สุด เพราะว่าเวลาเนี่ยมันถอยลงเรื่อยๆนะครับ ชีวิตคนเรามันมันน้อยนะ ดังนั้นเนี่ยอย่าล้อเล่นกับในปัจจุบัน อย่าล้อเล่นกับชีวิตประจำวัน อะไรที่มันไม่ดีครับ อย่าทำ อะไรที่มันทำแล้วมันรู้สึกว่ามันเสียเวลา อะไรที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์ อะไรที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงทำให้ตัวเราดีขึ้นเนี่ย อย่าไปทำนะครับ อย่าล้อเล่นกับชีวิตประจำวันและทุกคนเท่าทุกอย่างนั้นมันจะดีขึ้นนั่นเองนะครับเขาลอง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 ไปคิดดูว่าตอนนี้เรากำลังล้อเล่นอยู่หรือเปล่านะครับเรากำลังทำเป็นเล่นอยู่หรือเปล่านะครับแน่นอนนะถ้าคุณทำเป็นเล่นนะครับชีวิตคุณเองก็จะอยู่อย่างนั้น จริงๆคุณอาจจะพอใจที่อยู่อย่างนั้นนะแต่ระยะยาวเนี่ยคุณจะเสียใจจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่นอน